الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم. ขอความสุขสันติ ความโปรดปราน ความรัก ความเอ็นดู ความเมตตาปราณีจากแก่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ที่รักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์วะชุกริลละห์ ขอสรรเสริญ ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงให้โอกาสกับเราท่านทั้งหลาย ด้วยการให้เราได้มีชีวิต มีลมหายใจ ได้มีโอกาสที่จะสร้างสมสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดีงาม ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตปฏิบัติหน้าที่ในความเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับเราท่านทั้งหลาย ซึ่งมีผู้คนจำนวนไม่ใช่น้อย ที่เขาอายุเท่ากับเรา แต่เขาไม่มีโอกาสเหมือนกับเรา ต้องจากโลกดุนยาแห่งนี้ไป เราคือบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาส ดังนั้นไม่มีอะไรดีไปกว่ากับการที่เราควรจะได้ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงตัวตนของความเป็นผู้ที่มีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ พร้อมกับห่างไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม นี่แหละคือคุณลักษณะที่สำคัญที่สุด เราจะต้องยึดแบบอย่างในความดีอย่างนี้ให้อยู่กับเราตลอดไปเช่นที่เรามาปรากฏตัวณมัสยิดในวันนี้ เพื่อสนองต่อคำเรียกร้องแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการละหมาดวันศุกร์นั่นเอง นี่คือคุณลักษณะของความเป็นผู้ที่มีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นคุณลักษณะของคนที่เป็นมุมิน ซึ่งรางวัลของคนที่เป็นมุมินก็คือจะได้พบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวงสวรรค์ และอยู่ในสวงสวรรค์นั้นตลอดกาล พี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักทั้งหลาย สวรรค์เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งหนึ่งหรือเป็นรางวัลที่เราทุกคนนั้นพึงปรารถนาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสวงสวรรค์เองเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตรียมไว้ให้กับบ่าวของพระองค์ที่มีความรักพระองค์และก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ดังนั้นโอกาสที่เราทุกคนจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นโอกาสที่ไม่ไกลเกินไปสำหรับเราที่จะได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวงสวรรค์เพียงเรานั้นได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์เท่านั้น นอกเหนือจากนี้แล้วสวรรค์ยังเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนเราไว้ได้บอกเราไว้ตามคำสอนท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าพระองค์ได้ทรงเตรียมสวรรค์ไว้สำหรับผู้ที่มีคุณธรรมคือพวกเราและในสิ่งที่สายตานั้นไม่เคยเห็นและก็หูไม่เคยได้ยินและเกินกว่าที่มนุษย์นั้นจะหยั่งถึงได้ ซึ่งหมายความถึงว่าสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายเราให้อยากไปพบไปเจอในสิ่งที่ตาก็ไม่เคยเห็นหูก็ไม่เคยได้ยินด้วยจะเป็นการท้าทายเราผู้เป็นบ่าวของพระองค์ว่าทำอย่างไรจะไปสู่จุดนั้นคือสวรรค์ของอัลลอฮ์และความเมตตาที่จะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานโองการหนึ่งซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ซึ่งได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานโองการหนึ่งได้บอกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะซีกัลลซีนัตตะกอร็อบบุฮุมอิลัลญันนะติซุมะรอฮัตตาอิซาจาอูฮาวะฟุติฮัตอับวาบุฮาวะกอละละฮุมคอซะนะตุฮาสลามุนอะลัยกุมติบตุมฟัดคุลูฮาคอลิดิน โองการดังกล่าวนั้นมีเนื้อความว่าและบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ถูกเชิญตัวเข้าสู่สวงสวรรค์เป็นกลุ่มๆจนกระทั่งคนเหล่านั้นหมายถึงชาวสวรรค์นั้นได้มาถึงสวรรค์ประตูสวรรค์ก็ถูกเปิดออกนะครับผู้เฝ้าสวรรค์ต่างกล่าวแก่ผู้ไปสู่ประตูสวรรค์นั้นว่าสันติสุขจงประสบแด่พวกท่านเถิดพวกท่านประสบโชคดีแล้วดังนั้นเชิญพวกท่านเข้าสู่สวงสวรรค์โดยนิรันดร์เถิด นี่คือรางวัลที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้บอกกับเราว่าเมื่อเราเป็นบ่าวผู้ซึ่งมีความภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงใช้แล้วสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้คือสวรรค์ซึ่งเป็นสัญญาณที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ให้เราได้พบกับสวงสวรรค์ของพระองค์อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเราอยากจะไปให้ถึงจุดนั้นในสวงสวรรค์ของพระองค์หรือไม่อีกโองการหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำชับเราท่านทั้งหลายถึงสัญญาที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้วะอะดัลลอฮุลมุมินีนวัลมุมินาตญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารคอลิดีนฟีฮาวะมะซากินะตัยยิบะตันฟีญันนาตินอัดนิวะริดวานุนมินัลลอฮ์ วะริดวานุนมินัลลอฮิอักบรุซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอะซีม ซึ่งเนื้อความดังกล่าวมีความหมายว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสัญญาแก่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายทั้งชายและหญิงนะครับว่าสวรรค์ว่าพระองค์จะประทานสวรรค์ให้ซึ่งสวรรค์นั้นมีธารน้ำหลายสายไหลอยู่ณเบื้องใต้ของมันพวกเขาจะอยู่ในสวงสวรรค์นั้นตลอดกาลและมีที่พำนักอันรื่นรมย์และในสวงสวรรค์นั้นอันสถาพร และความพอพระทัยของอัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่นั่นคือชัยชนะยิ่งใหญ่ด้วย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเราทุกคนเอาไว้ถึงภาพของสวรรค์อันหนึ่งว่าจะมีธารน้ำไหลอยู่เบื้องล่างของมัน เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะได้ตรวจสอบตัวเองในการที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ได้สัญญากับเราไว้ เพราะชีวิตในโลกดุนยาแห่งนี้มันเป็นเพียงแค่ชั่วคราว ซึ่งเราจะต้องจากมันไปที่สุดแล้วก็ต้องไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าต้องพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ไปพบกับพระองค์ในสภาพที่พระองค์นั้นทรงพอพระทัยจากพฤติกรรมและการกระทำของเรากับการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ด้วย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฝากกับพี่น้องทั้งหลายและเป็นการได้ย้ำเตือนตัวเองว่าทำอย่างไรจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายแห่งชีวิตที่แท้จริงในอาคิเราะห์ก็คือความเมตตาจากอัลลอฮ์จะมีกับเรา พี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักทั้งหลายในโลกของสังคมของการอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับอยากจะบอกกับพี่น้องว่ามันมีคำสองคำที่เราทุกคนจะต้องใช้ให้อยู่กับเราตลอดไป คำหนึ่งก็คือคำว่าขอโทษ คำหนึ่งก็คือคำว่าขอบคุณ สองคำนี้ถ้าอยู่ในปากของเราในวาจาของเราในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะสร้างสรรค์สังคมแห่งสันติสุขให้เกิดขึ้นเมื่อมีความผิดรู้จักคำว่าขอโทษอย่าเป็นคนตะแบงนะครับแล้วก็มีใครมีบุญคุณกับเราช่วยเหลือเราเรารู้จักคำว่าขอบคุณกับเขาอัลลอฮ์ก็จะทรงรักเราด้วยเช่นเดียวกัน และสิ่งที่จะลงลึกไปกว่านั้นก็คืออยากจะฝาก5ประการต่อไปนี้เป็นการรักษาสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเรา ประการที่หนึ่งเราต้องรักษาก็คือรักษาสติปัญญาของเรา สติปัญญาของเราที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ยต้องดูแลรักษาให้ดีไม่เอาสิ่งใดก็ตามไปทำร้ายสติปัญญาของเราก็คือต้องไม่ยุ่งกับยาเสพติดและสิ่งที่ทำลายสติปัญญาทุกชนิดนี่คือการรักษาปัญญาถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้แสดงว่าสวนทางกับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรามาก็คือปัญญาของเรามาเราไม่รักษาเราทำลายปัญญาของเราด้วยการทำในสิ่งที่เป็นการทำลายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือการทำลายสติปัญญาของเราก็ตาม รักษาที่สองก็คือรักษาชีวิต ชีวิตเราต้องรักษาดูแลให้ดีนะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายชีวิตของคนผู้อื่นด้วยผู้คนรอบข้างต้องไม่ทำร้ายเขาหรือไปฆ่าเขาถึงแก่ชีวิตก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นหลักสิ่งที่เป็นสิ่งที่อิสลามนั้นห้ามโดยชัดเจน รักษาที่สามก็คือรักษาทรัพย์ ทรัพย์ของเขาคือของเขาของเราคือของเราอย่าเอาทรัพย์ของเขามาเป็นของเราด้วยการลักขโมยด้วยการฉ้อโกงอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาของสังคมก็คืออยากจะได้ในสิ่งที่เขาได้อยู่ลาภของเขามาเป็นของเราปัญหามันจึงเกิดขึ้น ประการที่สี่ก็คือรักษาเกียรติเกียรติเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนั้นอยากจะได้อยากจะเจอแสวงหาทุกคนแต่การรักษาเกียรติเป็นสิ่งสำคัญก็คือต้องไม่ใส่ร้ายผู้คนทั้งหลายไม่นินทาเขานะครับไม่นินทาผู้คนทั้งหลายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการรักษาเกียรติต้องรักษาปากของเราจากการใส่ร้ายจากการนินทาผู้คนทั้งหลาย และรักษาที่ห้าก็คือรักษาศาสนา คือไม่ละเมิดคำสอนของศาสนาเมื่อเรารักษาศาสนาได้ประการที่5เนี่ยมันจะคุม1 2 3 4ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะเราอยู่ในกรอบครรลองของศาสนานั่นเองศาสนาคือสิ่งที่จรรโลงชีวิตกับการนำพาชีวิตเราไปสู่เป้าหมายแห่งความสันติสุขทั้งดุนยาแห่งนี้และอาคิเราะห์พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้และก็พอใจในสิ่งที่จะรับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยผลงานและการกระทำของพวกเรานี่คือ5สิ่งที่ฝากไว้กับพี่น้องในวันนี้ อย่างไรก็ตามพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายเราได้ใช้ชีวิตในเดือนนี้คือเดือนชะบานเราได้ผ่านค่ำคืนเมื่อคืนนี้ก็คือเราเรียกว่าค่ำคืนครึ่งของเดือนชะบานกลางเดือนชะบานกันไปแล้วนะครับจากคำสอนหนึ่งนะครับจากมูอาซบุตรของจาบันได้บอกกับเราว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ซึ่งมีเนื้อความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงมองดูบ่าวของพระองค์ในยามค่ำคืนของกลางเดือนซะบาน และพระองค์อัลลอฮ์นั้นก็ได้ทรงอภัยโทษแก่บ่าวของพระองค์นะครับทั้งหมดนอกจากผู้ตั้งภาคีและผู้มุ่งร้ายเท่านั้นนั่นหมายความถึงว่าในค่ำคืนดังกล่าวที่ผ่านมาหรือในช่วงนี้จากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คืออัลลอฮ์เนี่ยทรงพิจารณามองเราในการที่เราจะได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการขอดุอานั้นไม่มีสิทธิ์หวงอัลลอฮ์ไม่ได้ปัดกะนะปิดกั้นเราอัลลอฮ์บอกให้เราขอพระองค์จะทรงตอบแทนให้เพราะฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์เปิดทางให้เราเราก็ขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์พร้อมจะให้อภัยกับเราในความผิดของเราเนี่ยเราตะบัดตัวเราขอความผิดจากอัลลอฮ์กันหรือเปล่าขออภัยโทษกับอัลลอฮ์หรือเปล่าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คงจะฝากไว้นะครับอัลลอฮ์พร้อมใช้ภัยกับเราให้เราเตรียมตัวเรื่องของการขอดุอาให้มากที่สุดกับการใช้ชีวิตเราเรียนชาบานก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนเพราะนั้นนี่คือหลักคิดอีกอันหนึ่งที่ฟังนำมาฝากกับพี่น้องทั้งหลายขณะเดียวกันเราก็ก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอนอีกประมาณไม่กี่วันข้างหน้านี้ชีวิตเราก็จะพบกับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เราทุกคนรอคอยเป็นเดือนที่เราทุกคนนั้นเสาะแสวงหาเป็นเดือนที่เราทุกคนนั้นมุ่งมั่นอยากจะมีชีวิตกับรอมฎอนผมเชื่อว่าเราทุกคนได้ขอดุอาจากรอมฎอนปีที่แล้วให้เราได้มีชีวิตมีสุขภาพที่แข็งแรงพบกับรอมฎอนเพื่อจะได้เติมเต็มคุณค่าชีวิตของเรากับเดือนรอมฎอนในปีใหม่ที่จะมาถึงเช่นกันดังนั้นค่ำคืนนะครับเนี่ยของรอมฎอนเนี่ยเมื่อรอมฎอนมาเนี่ย มันจะมีสิ่งที่มี5ประการตามมานั่นก็คือเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงเนี่ยประตูสวรรค์เปิดนั่นหมายความถึงว่าอัลลอฮ์ทรงรับการกระทำของเราเป็นปวงบ่าวเปิดประตูสวรรค์รับ นะครับรับ สิ่งที่เป็นการกระทำของเราเพื่ออัลลอฮ์และเปิดประตูสวรรค์อย่างเดียวไม่พอประการที่สองอัลลอฮ์ปิดประตูนรกด้วย ไม่อยากจะเห็นเราที่เป็นปวงบ่าวของพระองค์นั้นละเมิดคำสอนของพระองค์ เปิดประตูสวรรค์ปิดประตูนรกยังไม่พอพระองค์ยังล่ามชัยฏอนมารร้ายเอาไว้ในเดือนอื่นนั้นชัยฏอนมารร้ายนั้นอาจจะมีเยอะแต่เมื่อรอมฎอนมาถึงแล้วชัยฏอนมารร้ายถูกล่ามถูกกักเอาไว้ไม่ออกมา สู่การล่อลวงเรามันจึงเป็นชีวิตของเราทั้งชีวิตในรอมฎอนที่จะสนองสิ่งที่เป็นคำสอนของอัลเลาะห์ได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราดูตัวเราว่าเรากับชัยฏอนมารร้ายเนี่ยรอมฎอนเนี่ยเป็นอย่างไรมันจะเป็นตัวชี้วัดในสิ่งสำคัญประการหนึ่งกับการปฏิบัติอิบาดะห์กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการที่สี่รอมฎอนจะมาก็คือเป็นเดือนที่มีความประเสริฐอันหนึ่งก็คืออัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอน และประการสุดท้ายก็คือเดือนรอมฎอนมีค่ำคืนที่มีความสำคัญซึ่งค่ำคืนนั้นมีความดีมากกว่า 1,000 เดือน83 ปีกับ4 เดือนก็คือค่ำคืนไลตุลกอดหรือคืนกอดัรที่เราทุกคนรอคอยนี่คือสิ่งที่เป็นความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ผลบุญให้สิ่งที่เป็นการเพิ่มพูนความดีกับเรากับรอมฎอนผมเชื่อว่าเราทุกคนนั้นคงขอดุอาแล้วก็ใฝ่หาในสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้รับความโปรดปรานความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือหลักคิดที่นำมาฝากกับพี่น้อง 2-3 เรื่องในวันนี้ประการที่หนึ่งก็คือ บอกกับพี่น้องถึงสิ่งที่จะนำไปสู่สวงสวรรค์และพูดถึงสวงสวรรค์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเราทั้งหลายและประการที่สองก็พูดถึงสิ่งที่เราต้องรักษา5ประการเอาไว้รักษาทรัพย์รักษาสติปัญญารักษาชีวิตรักษาทรัพย์สินรักษาเกียรติและรักษาศาสนาให้อยู่กับตัวเราให้ได้และก็พูดถึงให้เราทุกคนนั้นพยายามที่จะขอดุอากับอัลลอฮ์ทุกเวลาเพื่อเราทุกคนจะได้รับโอกาสอันดีงามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปค่ำคืนแห่งการขอดุอานั้นมีค่ำคืนหลายค่ำคืนเช่นค่ำคืนแรกของเดือนรอญับค่ำคืนวันศุกร์นะครับคืนในเดือนของกลางเดือนคืนของเดือนซะบานคืนของอีดินฟิตรีและคืนของอีดินดาฮาล้วนแล้วแต่เป็นค่ำคืนที่ดุอาจะถูกตอบรับเช่นเดียวกันแม้แต่วันศุกร์นี้ก็ตามมีชั่วโมงหนึ่งของการขอดุอาที่อัลลอฮ์จะทรงตอบรับแต่ชั่วโมงไหนเราไม่รู้ให้เราเพียรพยายามในการที่จะมุ่งมั่นอุตสาหะในการทำความดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์พระผู้เป็นได้ประทานให้เราทุกคนนั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้มีหัวใจที่มั่นคงกับการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมกับที่พระองค์ทรงให้โอกาสกับเราให้มีชีวิตมีลมหายใจเพื่อเราจะได้ใช้ช่วงเวลาของเราที่มีอยู่นั้นทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ให้มากที่สุดอยากจะมีโอกาสอัลลอฮ์ให้โอกาสแล้วแล้วก็เมื่อไม่ทำสิ่งที่เป็นมีโอกาสในขณะนี้เพื่ออัลลอฮ์เราจะรอโอกาสช่วงไหนกันอีกพี่น้องทั้งหลายขอให้เราทุกคนมั่นคงกับความดีงามขอบอกให้เราทุกคนพบกับรอมฎอนที่จะมาถึงเราเพื่อเก็บเกี่ยวความดีอย่างคุ้มค่ากับความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อพระเมตตาของพระองค์ได้ชีวิตของเราที่ดีทั้งดุนยาแห่งนี้และอาคิเราะห์พระองค์ได้ทรงปกป้องสิ่งที่เป็นความเลวร้ายให้กับเราทุกคนด้วยพระเมตตาของพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฮะลีวะละกุมบะริซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من التوابين، واجعلنا من المخلصين، واجعلنا من الذاكرين، واجعلنا من الصابرين، واجعلنا من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا وهدايتنا إلى صراط المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واستجب دعانا يا إلهنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.